Preview.
กลับมาพบกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกเช่นเคยนะวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างเมาบี้พบกับเมาโมที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ มาดูที่เจ้าบ้านอย่างเมาบี้กันก่อนเลยนะผลงานที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ไม่ค่อยเข้าตากรรมการสักเท่าไหร่น่าจะเป็นเพราะตัวนักเตะนี่ยังงงกับระบบแผนการเล่นและก็เล่นไม่ค่อยจะเข้าขากันแต่เกมเนี้ยทางโค้ชผู้คุมทีมได้มีการแก้ไขแล้วน่าจะมีอะไรดีๆออกมาโชว์แฟนๆนั่นแหละนะ ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างเมาโม่นะตารางการแข่งขันช่วงนี้นี่มาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยล่ะจนถึงกับสงสารนักเตะดูแล้วเนี่ยเสียกำลังไปเยอะอยู่แต่ผลงานรวมที่ผ่านมาของพวกแกนี่นะก็ทำได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะแม้ว่าเกมนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ยังไงก็น่าเอาอยู่นะ เกมนี่แหละกูว่าเมาโม่โชว์สเต็ป ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ แอท แปดแปด YouTube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว